นี่ต้องงามๆ ก่อน นี่ ต้องแบบนี้ นี่ เบิ่ง อย่าแอบผัวหลายบัดนี้หั่น นี่ นี่ต้องใส่อันนี้ก่อนนี่ นี่ เห็นบ่ ใส่เข้าไปนี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ หอม หอมอีหลี นี่ ดีดีเซอร์เบิร์ต แชมพูสมุนไพรนี่ เอาไปใส่นี่ ผมก็เจ้าก็บ่หล่นบ่ร่วง ผมดก ผมหนา ผมบ่แตกปลาย นี่ เอาไปใส่ บ่แม่นแต่ละมื้อมาแอบแต่ผัว เฮ็ดผมตึกสึกอยู่ อ่ะ จับ นี่ ใส่ ใส่นี่ มื้อใดก็เฮ็ดตักสึตะสะอยู่นี่ นี่ แล้วก็โพดนี่ จับ อย่าให้มันบังโลโก้เขาหลาย มา เออ นี่ สมุนไพร ใส่ดีต้องบอกต่อเซอร์เบิร์ต ดีดีสมุนไพร นี่เห็นบ่ ผมเจ้าก็สิบ่หล่นบ่รั่วบ่ร่วงอีกนี่
ผมก็สิงาม
เออ นี่คันเจ้าอยากเมือนำข่อยเลย สระนี่แล้ว แล้วไปแต่งตัวงามเด้อนี่ ใส่อันนี้แล้ว แล้วก็มาใส่ตัวนี้
เออ
อันนี้จักเป็นหยัง ครีมนวดบ่ หรือเนี่ยอบวะ อันนี้เลิศ จากเมือยามใดเที่ยวแต่แอบ อันนี้ก็หอมนี่ เห็นบ่ นี่ ตุ้ยใส่นี่ อันนี้ยานวดนี่ ยานวดสมุนไพร ดีดีเซอร์เบิร์ต สมุนไพร นี่ ใส่คู่กัน แม่นอีหลี ใส่คู่กันเนาะ นี่ ผมบ่หล่น ผมบ่ร่วง ผมดก ผมหนา นี่ เอาไปใส่ตัวนี้ นี่ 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 หอม นี่ สกัดมาจากสมุนไพรเบิดอะไร แต่เจ้าบ่ต้องย้านว่าผมเจ้าสิบ่งาม นี่ โอ้ ผมมอนแล้วบัดนี้ฮะ
งามแล้ว มาแล้วนี่
เจ้าอย่าปล่อยผมตึกซึกติกซิกมาใส่ข่อยอีกเด้อบัดนี้เด้อ เวลาผัวสิมาบอกเมือบ้าน ไปหั่นไปนี่ไปหลิ้น เอาไปหวีผมแต่งตัวงามก่อนสิเมือนำข่อยไป
เออ
นี่ใช้จับขึ้นใส่ดู เจ้าใส่แชมพูตัวใดเดี๋ยวนี้
ใส่แชมพูตัวนี้
เอาเข้าไปใกล้
ใส่แชมพูแบบนี้
ครับ เออ ไปบัดนี้ ไปแต่งตัว